สวัสดีครับวันนี้อยู่เกม Line Ranger นะครับก็เปิดตั๋วไปนะครับอันนี้ 10 ตั๋วก็ได้มานะ เคสของผมเนี่ยผมจะเปิดก่อนนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าผมมาอัดคลิปปุ๊บเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่ได้นะแต่ว่าเวลาผมเปิดแล้วค่อยมาอัดคลิปเนี่ยมันจะได้นะครับ อ่ะก็ได้มาแล้วนะครับ Moon ชุดเป่าลมนะครับ เหลืออยู่ 12 ตั๋วนะครับ ในส่วนของ Stage Event เนี่ยตั๋วผมยังไม่รับเลยนะ อันนี้ผมเปิดไป 10 โมงนะครับโอ้โหเนี่ย ตั๋วก็ยังเหลืออยู่นะอ่ะก็โอเคนะครับ ในส่วนของกบม่วงเนี่ยรู้สึกว่า น่าจะยังไม่พอมั้งเนี่ย เดี๋ยวขอนับก่อน 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ขาดอีก6ตัวนะครับ ถ้าในหอคอยอนันต์ จะได้กี่ตัววะเนี่ย อันนี้ผมเพิ่งเล่นด่าน 41 ไปนะครับเหลืออีกรอบหนึ่ง 42 กบม่วงอีกตัวหนึ่งใช่ไหมเนี่ย อ่ะอีก2ตัวนะครับอ่ะ ก็จะขาด อีก6ตัวนะรวมอีก4ตัวนะ อ่ะก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้มาแล้วนะครับ คือหาตั้งนานนะครับ ธาตุมืดของเรามาสักที skill ที่ต้องการครับตัวนี้ แล้วก็เอาไปปั้นก่อนเลยอันดับแรก สายว่องไวก็ต้องหาเกียร์ก่อนอีก เรียบร้อย ธาตุมืดมาสักทีนะครับ คือ ID นี้ของผมเนี่ยมีแต่ธาตุมืดนะธาตุมืดตัวนี้เป็นตัวที่4นะครับที่ได้มา อ้าวงานงอก เฮ้ย อ่ะไม่ครบอันหนึ่งนะ อ่ะโอเคมีพอดีด้วย น่าจะได้อยู่ ทีม P100 เล่นระดับยากไปนะครับ ขาดไป2ตัวนะ ไป ก็จับปั้นให้มาเรียบร้อยดีกว่า ในส่วนของระยะ skill เนี่ยผมยังไม่ได้ดูนะ แต่เห็น อีกช่องหลายช่องนะครับผมบอกว่ามันกว้างนะครับ skill นะ ลำนำเย้ายวนนะครับ อ้าวเฮ้ย ยังไม่ได้ ขอเล่นระดับยากไปเลยดีกว่า ทีมกบP100ผมน่าจะไหวมั้งเนี่ย ปล่อยไป สุดท้ายก็ได้มาโอ้โหโคตรดีใจอ่ะ ปล่อยไป นี่ damage ธาตุไฟ มีแต่ตัวซามูไรตัวเดียวเนี่ยจะพอไหมเนี่ย สตันไป ต้องหวัง missile อย่างเดียวนะครับ คืออันนี้ผมใช้เป็นทีม P100 ไงปัญหา missile ยิงไป missile โอ้โห ยิงไป โอ้โห ยิงมันให้ตาย ยิงมันให้ตาย โอเค จับได้ให้มันได้2ตัวดิ ปึ๊บ ตัวแรก ตัวที่2 โอเคครับ ได้ครบละ มา ก็ได้เอาไปทดลองใช้นะทีนี้ ได้ปั้นสักที เยลลี่นะครับ โอเค สุดท้ายเราก็ได้มา ปั้นไป ทีนี้เอาเกียร์ไหนใส่ให้มันดีวเนี่ย เพิ่มระดับเป็นเวล140ก่อน หาตัวไปย่อยอ่ะ โอเคครับเวล140เรียบร้อยละ ทีนี้เหลือเกียร์นะ ในส่วนของ skill นะครับ ก็มีเพิ่มอัตรา หลบทักษะนะ 30% แล้วก็เพิ่มอัตราการใช้ทักษะนะครับ ส่วนความสามารถที่2นะ ก็ยกเลิกภาวะอมตะ ทำให้ศัตรูชะงัก 5 วินะครับ อันนี้เปลี่ยนศัตรูธาตุแสงเป็นไร้ธาตุนะ แล้วก็ทำให้ศัตรูในพื้นที่เนี่ย1ตัวได้รับลำนำเย้ายวนนะครับ คูณ 0.05 นะ อันนี้จะติดอยู่ประมาณ 7 วินะครับ ถ้าเวล140 เนี่ยจะติดอยู่ประมาณ 12 วินะ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ความสามารถนะครับ อันนี้จะพีชีพ 1 ตัวนะใน PVP นะ ถ้าตัวนี้ตายนะครับ แล้วก็ความสามารถไฮเปอร์ก็คือตัดแร่นะ โอเค เดี๋ยวผมใส่เกียร์กันดีกว่า ใช้แร่ค่อนข้างเยอะนะ 1,640 อันนี้ระยะยืนเท่าไหร่วะเนี่ย ระยะยืน 290 นะ ก็หาตัว
ของรถวันงานนะของรถที่เพิ่นจัดกิจกรรมเนาะของรถก็คือของแถมมากมายเลยของแถมไม่ว่าจะเป็น
ยังหาเกียร์ดีๆไม่ได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปรีวิวอีกทีนึง โอ้โห สุดท้ายก็ได้มาสวยๆแล้ว วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ